안녕하세요 วันนี้เราก็ยังอยู่เที่ยวที่โซลอยู่นะครับ วันนี้จะพาไปปิกนิกริมแม่น้ำฮันนะครับ เราจะไปซื้อของกินกันที่ตลาดมังวอนนะครับ ซึ่งเป็นตลาด Tradition Market นะครับ หรือว่าตลาดที่ขายของพื้นเมืองและอาหารต่างๆเนี่ยที่กำลังมาแรงมากๆนะครับ ในโซลตอนนี้เป็นศูนย์รวมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ คนทำงานหรือว่าครอบครัวนะครับ รวมถึงผู้สูงอายุก็ชอบไปช้อปปิ้งไปซื้อของกินกันที่ตลาดมังวอนแห่งนี้นะครับ การเดินทางมาตลาดมังวอนเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ สามารถนั่งรถไฟใต้ดินนะครับ สายที่ 6 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยออกมาที่ทางออก2นะครับ เลี้ยวซ้ายเดินเข้ามาในซอยเรื่อยๆนะครับ ก็มีบรรยากาศของตลาดนะครับ เราเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก 10 นาทีเดี๋ยวก็จะเจอทางเข้าตัวตลาดมังวอนซึ่งเป็นตลาดหลักนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆร้านขายของเสื้อผ้าต่างๆ มากมายนะครับ ระหว่างทางเดิน แต่ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของตลาดมังวอนเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนที่จะเป็นส่วนที่พวกขายอาหารเดี๋ยวเข้าไปข้างในอีกทีนะครับ แต่ตรงนี้ด้านนอกก็จะมีร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ร้านอาหารก็มีทุกแนวนะครับ ว่าจะเป็นร้านของกินเล่นอย่างต๊อกนะครับ ซุนแดนะครับ ของทอดคิมารีต่างๆ คิมบับต่างๆ ร้านซาลาเปาร้านอะไรเงี้ยก็มีนะครับ หลากหลาย รวมถึงพวกร้านขายจ๊อกบันนะครับ ของหนักๆก็มีนะครับ หรือจะเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟน่ารักน่ารักนะครับ แถวนี้ก็มีนะครับ ก็แวะชมแวะทานกันได้เลยนะครับ เวลาที่มาเที่ยวที่นี่ แล้วก็ตลาดมังวอนเนี่ยอยู่ใกล้กับฮงแดมากๆนะครับ ถ้านั่งรถเมล์เนี่ยประมาณ 2-3 ป้ายก็ถึงแล้วนะครับ ถ้าเดินทางจากฮงแดมาเนี่ยก็ไม่ไกลนะครับ เพราะว่านั่งรถไฟใต้ดินมาแป๊บเดียวนะครับ มาลงที่สถานีมังวอน ที่นี่ก็จะมีตลาดต้นไม้ขายผลไม้นะครับ ตลาดมังวอนเนี่ยขึ้นชื่อพวกอาหารสตรีทฟู้ดนะครับ ซึ่งเป็นรสชาติดั้งเดิมของคนเกาหลีที่เขาทานกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีพวกของสดของแห้งจำหน่ายด้วยนะครับ พวกกับข้าวอย่างพวกเครื่องเคียงอย่างพันชั่นนะครับ มีหลายร้านเลยครับ น่าทาน ผมก็ได้ลองซื้อมาทานบางร้านนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ของกินเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าครับถึง 3 ทุ่ม ถ้ามาเนี่ยก่อนเที่ยงจะดีนะครับ เพราะว่าของจะเยอะมากนะครับ แต่ถ้ามาหลังเที่ยงบางร้านเนี่ยของเริ่มหมดนะครับ อันนี้เป็นร้านทงคัตสึชื่อดังนะครับ ร้านเนี่ยแนะนำเลยนะครับ ลองเป็นแบบทงคัตสึสอดไส้ชีสเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ ตัวชีสเนี่ยแบบเยิ้มๆเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือกหลายแบบด้วยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ นี่เราก็มาเดินดูตลาดกันต่อนะครับ ก็จะมีแบบแผงขายหมูขายเนื้ออะไรนะครับ พวกปลาต่างๆก็มีนะครับ หมึกสดอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับ ผักผลไม้ต่างๆก็มาหาซื้อที่นี่ได้ แล้วก็รวมถึงแบบพวกของใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆ พวกขนมต่างๆนะครับ ราคาที่เนี่ยถูกกว่าในห้างนะครับ ซึ่งเป็นของแบบเดียวกันนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศเหมือนกับเราไปเดินตามตลาดสดที่บ้านเราเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่แบบอลังการเรื่องของกินมากๆนะครับ ตลาดมังวอน แล้วคุณก็จะเห็นว่าที่เนี่ยมีคนทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ มาเดินไม่ใช่แบบมีเฉพาะคุณป้า นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมาเดินแต่ว่ามีคนหลากหลายอายุมานะครับวัยรุ่นอะไรเขาก็มาเดินกันนะครับเพราะที่นี่ยังมีแบบพวกอาหารสำเร็จรูปที่เป็นพวกสตรีทฟู้ดเนี่ยขายอยู่อีกหลายร้านเลยครับยิ่งเดินเข้ามาข้างในลึกๆเราก็จะเจออาหารแบบว่าน่าทานน่ากินอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายครับจ๊อกบันก็มีนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับโอ้โหแบบมีขนมต๊อกต่างๆขนมพื้นเมืองต่างๆเนี่ยหากินได้ที่นี่เลยนะครับถ้าเกิดอยากจะกินแบบความหลากหลายแล้วก็อยากจะรู้ว่าปกติเนี่ยคนเขากินยังไงนะครับมาที่นี่เลยนะครับ
น่ากินจัง อืม อืม
ของกินที่นี่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคันกุกซูแนงยองต่างๆนะครับแต่ที่เนี่ยนะครับอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับคือมีร้านไก่ทอดนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งร้านไก่ทอดนี่ก็ทำเป็นแบบชิ้นเล็กๆนะครับเป็นแบบไม่มีกระดูกใช่ไหมครับแล้วก็ราดด้วยซอสต่างๆเนี่ยครับมีร้านดังหลายๆร้านเลยนะครับแล้วก็บางร้านเนี่ยต่อคิวยาวมากอันนี้เป็นร้านขายพริกยัดไส้หมูสับทอดนะครับซึ่งเป็นนี้เป็นร้านดังนะครับออกรายการทีวีเยอะแยะเลยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยร้านเนี้ยถ้าเกิดกินที่ร้านเนี่ยต้องรับบัตรคิวนะครับเพราะว่าเขามีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะมี มอกกะรีเนี่ยจากหลายที่ทั่วประเทศเลยนะครับเวลากินเนี่ยกินคู่กับพริกสอดไส้อร่อยมากๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นพวกร้านขายพวกปลาดิบต่างๆนะครับของทะเลสดต่างๆนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะครับมีพวกข้าวปั้นซูชินะครับซึ่งข้าวปั้นซูชิอะไรต่างๆเนี่ยที่เกาหลีก็หน้าตาคล้ายๆกับญี่ปุ่นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีปลาบางแบบที่ในซูชิญี่ปุ่นไม่มีเท่านั้นเองนะครับรสชาติเหมือนกันนะครับอร่อยนะครับผมเคยทานนะพวกแซลมอนต่างๆทูน่าก็ทำออกมาได้ดีนะครับอันนี้เป็นพวกขนมต่างๆนะครับเยอะแยะเลยนะครับบางอย่างเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับมาที่นี่ก็ได้ลองชิมไปหลายอย่างเลยนะครับ
อืม 11,000 อืมใช่
แล้วก็ที่เนี่ยยังใกล้กับพวกแม่น้ำฮันด้วยนะครับเราสามารถไปเที่ยวแม่น้ำฮันใกล้ๆกับสะพานบันโพได้นะครับซึ่งนั่งรถไฟไปต่ออีกไม่ไกลนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปนะครับหลังจากที่ซื้อที่เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปนั่งกินที่ริมแม่น้ำฮันนะครับช่วง นะครับเดือนเมษายนนะครับ
อืม
มันก็เป็นช่วงที่อากาศกำลังดีนะครับช่วงสงกรานต์นะครับอากาศเย็นๆนะครับสบายๆนะครับแต่ตอนช่วงเย็นๆเนี่ยเย็นมากเลยนะกลางวันเนี่ยเดินยังแบบรู้สึกแบบว่าโอเคนะครับใส่เสื้อยืดตัวเดียวก็เดินได้นะครับแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยต้องมีแจ็คเก็ตมีเสื้อหนาวใส่นะครับเพราะอากาศริมแม่น้ำเนี่ยเย็นจริงๆนะครับนี่เราก็เดินดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับก็มีอาหารหลากหลายเลยนะครับแล้วที่เนี่ยจ๊อกบันก็เยอะมากนะครับขาหมูเกาหลีนะครับอันนี้เป็นพวก เครื่องเคียงนะครับพวกพันชั่นต่างๆนะครับข้าวต่างๆสำเร็จเนี่ย
พันชั่นนะ
มีเยอะแยะนะครับราคาก็เริ่มที่ 2,000-3,000 วอนเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าราคาไม่แพงนะครับที่ผมมาทานเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับพวกกิมจิต่างๆนะครับแล้วก็
โอเค
เป็นพวก นะครับไข่นะครับไข่ต้มนะครับแล้วก็ทำแบบเป็นน้ำพะโล้นะครับแช่ในซีอิ๊วแบบเกาหลีนะครับไข่ต้มนะครับเป็นพวกไข่นกกระทาไข่ไก่นะครับดองซีอิ๊วเกาหลีเนี่ยก็อร่อยจริงๆนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตลาดมังวอนก็จะมีตลาดที่ชื่อว่าตลาดเวิร์คคัพนะครับซึ่งเป็นตลาดที่ขายของลักษณะเดียวกันแต่ฝั่งเวิร์คคัพเนี่ยจะเป็นพวกกับข้าวเยอะมากนะครับแล้วก็มีพวกขนมโฮต็อกต่างๆนะครับเยอะเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันนะครับเดินออกมาทะลุสุดซอยมังวอนเมื่อกี้นะครับข้ามมาตรงนี้เขาเรียกตลาดเวิร์คคัพนะครับ ก็จะมีแบบโอ้ร้านขายพวกซิมมือถือก็มีนะครับแล้วก็ขายขนมต่างๆนะครับเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ยนะครับเนื้อวัวอะไรเงี้ยมีหมดนะครับคล้ายๆกับฝั่งเมื่อกี้แหละครับ เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้มันจะไม่ลึกเท่ากับฝั่งที่เป็นมังวอนนะครับแต่ว่าของกินเยอะเหมือนกันถามว่าอร่อยไหมอร่อยเหมือนกันครับเพราะหลายๆร้านเนี่ยก็การันตีนะครับอันนี้ผมมาช่วงที่มันแบบค่อนข้างที่จะเย็นแล้วอะ3 โมง 4 โมงพวกร้านค้าบางร้านเขาก็เลยปิดแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกแหละถ้ามานะครับมาช่วงก่อนเที่ยงนะครับหรือว่า ไม่เกินสักบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยจะดีมากนี่ผมมามัน4 โมงกว่าแล้วนะครับก็เลยได้บรรยากาศบอกว่าร้านก็ปิดไปเยอะแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นพวกร้านขายพวกเครื่องเคียงพันชั่นอะไรต่างๆนะครับก็มีให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายนะครับ นี่เป็นกิมจินะครับนี่คือกิมจิก็ทำมาแบบสดๆนะครับแต่อย่างเงี้ยอาจจะต้องเอาไปเก็บอีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะทานได้รสอร่อยนะครับเพราะทานแรกๆอาจจะมีเปรี้ยวๆบ้างนะครับแล้วคนก็จะนิยมมาซื้อพวกกับข้าวต่างๆเนี่ยนี่ผมให้ดูนะครับเห็นไหมกับข้าวต่างๆเนี่ยน่ากินมากๆนะครับมีสารพัดยำสารพัดกิมจินะครับแล้วพวกผักดองอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับปูดองอะไรก็มีนะครับที่นี่อันนี้เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆกะปิน้ำปลานะครับในกระปุกข้างล่างนี่เป็นพวกปลาร้านะครับขวดๆก็คือเป็นพวกน้ำปลาต่างๆนะครับซึ่งก็มีหลายแบบนะครับร้านนี้จะเป็นขายพวกของทะเลแห้งนะครับปลาแห้งต่างๆอันนี้โฮต็อกนะครับที่นี่ก็ทำมันแบบสดๆเลยนะครับร้านคุณป้าร้านนี้ขายดีมากๆนะครับคนรอต่อคิวเยอะเลยนะครับถ้าเกิดใครมาเที่ยวแล้วผมแนะนำลองดูเดินดูทั้ง2ตลาดนะครับแล้วก็จะพบกับแบบพวกอาหารน่ากินเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ผมก็ยืนสั่งคุณป้ามากินนะอันนี้ราคา 1,500 วอนเลยนะครับเรียกว่าไม่แพงนะครับอร่อยด้วยนะครับคุณป้าทอดให้สดๆใหม่ๆก็จะมีแป้งอยู่2แบบเป็นแป้งขาวๆแล้วก็อีกอันนึงเป็นแป้งออกสีน้ำตาลนะครับ น่าจะทำจากพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ต่างๆเนี่ยคุณป้าก็จะตักพวก cinnamon อบก็คือ cinnamon อบเชยใช่ไหมครับน้ำตาลแล้วก็ถั่วงาต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆครับแล้วก็ลงไปทอดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาที่กดเนี่ยมากดแล้วก็ทอดสลับไปสลับมานะครับเนื้อสัมผัสข้างนอกเนี่ยมันก็จะกรอบนิดๆนะครับแต่ส่วนข้างในเนี่ยเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็หอมหวานแล้วก็กรึบๆด้วยถั่วนะครับกลิ่นอบเชยหรือ cinnamon เนี่ยหอมมากๆนะครับแล้วกลิ่นน้ำตาลทรายแดงเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ารสชาติมันชุ่มฉ่ำคล้ายๆเรากินแบบน้ำผึ้งเลยนะครับอร่อยจริงๆนะครับถ้ามาแล้วก็ลองทานนี่คือร้านหมูทงคัตสึนะครับผมก็แวะมาซื้อเนี่ยผมชอบมากๆเลยครับเป็นทงคัตสึสอดไส้ชีสเนี่ยบอกได้เลยโอ้โห อร่อยจริงจังมากๆนะครับแล้วน้ำซอสเนี่ยเราก็เลือกได้หลายแบบเขาจะมีซอสหลายตัวให้เราเลือกนะครับแนะนำเลยถ้าเกิดมาเนี่ย
จริงซอสมีหลายอย่างเลยนะมีมายองเนสมีอะไรอย่างงี้ด้วย
ร้านนี้นะครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่ห้ามพลาด
อยากลอง original
ที่ตลาดมังวอนแห่งนี้เลยนะครับ
ซอสคัตสึธรรมดา
นะครับหลังจากที่ผมซื้อของทานเล่นนะครับของกินเล่นต่างๆที่ตลาดมังวอนเรียบร้อยนะผมก็นั่งรถไฟมาต่อนะครับแถวแม่น้ำฮันนะครับซึ่งตอนนี้มันจะใกล้กับแถวสะพานบันโพนะครับซึ่งเดินจากตรงนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นๆนะครับผมก็ลองเดินเลียบแม่น้ำเพราะว่าจริงๆแล้วแม่น้ำฮันมันกว้างนะครับมันยาวมากๆนะครับมันมีหลายสถานีรถไฟฟ้ามากเลยนะครับ
ซ้ายหรือขวา
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะไปตรงจุดไหนนะครับอันนี้คือผมมาแถวสะพานบันโพก็จะมาลงอยู่ตรงนี้นะครับก็เดินมาเรื่อยๆนะครับวันนั้นไปก็มีงานของเซเว่นทีนด้วยเขาจัดงานที่ตรงแถวสะพานบันโพเหมือนกันนะครับซึ่งสะพานบันโพมีอะไรก็คือตอนเย็นเขาเปิดไฟนะครับแล้วก็ยิงแสงเป็นสีสายรุ้งประกอบกับเพลงนะครับสวยงามมากๆนะครับถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่โซลแล้วเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับช่วงเย็นเนี่ยเราซื้อของมานั่งทานแถวนี้ได้นะครับแล้วก็ไปนั่งดูน้ำพุนะครับที่เขายิงจากสะพานกันนะครับเป็นน้ำพุ7สีนะครับเป็นตามจังหวะเพลงนะครับสวยงามมากๆจริงๆนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเวลาที่ผมมาเนี่ยผมชอบมาเดินแถวริมแม่น้ำนะครับแล้วก็มันดูบรรยากาศมันสวยนะครับว่า บางช่วงของแม่น้ำก็มีการปลูกดอกไม้ดอกซากุระอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามีปลูกดอกไม้อะไรเงี้ยเยอะแยะนะครับเวลาถ่ายรูปก็สวยดีนะครับได้บรรยากาศเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้ให้ดูนะครับมีนกแบบนกเป็ดน้ำในธรรมชาติอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับซึ่ง
ขอถ่ายวิดีโอให้
มันไม่น่าเชื่อนะครับว่าในเมืองหลวงเนี่ยมันจะหาแบบว่าดูธรรมชาติแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าที่โซลเนี่ยมีนะครับไปเมืองหลวงหลายๆประเทศเราจะไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้เนาะนะครับแล้วดวงอาทิตย์ก็ใหญ่มากเลยนะครับดวงอาทิตย์กำลังตกดินแล้วช่วงนี้ประมาณสัก5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าดีขนาดไหนนะครับ
อืมแป๊บนึง ดูเป็ดเล่นน้ำ